อี มาแล้ว อีแม่ออกมามื้อใด มามื้อคืนนี้ พาลูกเพิ่นมาขี่ล้อหลิ้น เอ้ย สบายให้เด้ ปาดโถ โถ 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 <laughs> เขาเอาไว้หาขี้ศพ เจ้าเอามาหาหน้า
ขอบใจ FC ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์ คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแฮงศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดี สบายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนา เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะได้เข้าไปหาพี่น้องเผ่าตองเหลืองทุกคน ได้ยินข่าวว่าแม่เฒ่ามิตรมา เพราะว่าบ่าวนูนได้โทรหาสาวนกเนาะ แล้วก็บอกว่าแม่เฒ่ามิตรมา แล้วสาวนกก็จะได้ซื้อของกินไปให้เขาเจ้าแด่ เพราะว่าสาวนกเข้าไปเทื่อแล้วนี่ สาวติ๊กว่าอยากกินปลาดุกว่าซั่น สาวนกก็เลยว่าซื้อปลาดุกเข้าไปให้เนาะ ส่วนแม่เฒ่ามิตรนั่นก็ออกมาจักคนก็บ่ฮู้ทุกคน เพราะว่ามีแต่บ่าวนูนโทรบอกสาวนกว่า มีแต่ว่าแม่เฒ่ามิตรออกมาแล้ว ก็บ่ได้ถามต่อเนาะว่าออกมาจักคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมกันทุกคนว่าจะมีไผแด่เนาะ เดี๋ยวบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวใดก็รับชมไปพร้อมๆ กันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้สาวนกก็เดินทางมาฮอดแล้ว ได้ซื้อเอาปลาดุก หอบเครื่องมายุมายะ มีลูกน้อยแด่ มีหลานแด่มานำเนาะ ไกลไปหุ่นไป หากันไปอันยูทูบหาเอ้ยนกไป ไปหาหลานไปยูทูบหา รอลุ้นนำกันทุกคนว่าจะมีหาแด่ ทุกคน สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่งเด้ เพราะว่าเมื่อกี้นี้สาวนกเห็นอันสาวติ๊กย่างมาเนาะ สาวติ๊กออกไปบ้าน เอ้ย บ่าวนูน บ่าวนูนยอกลูกเพิ่น บ่แม่น เพิ่นอันพาลูกเพิ่นมาขี่ล้อหลิ้น เอ้ย สบายให้เด้ สบายให้เด้ พุ่นน่ะ เออ อยู่เลย แม่กำลังมาก็ลูก แม่ไอ้บุญรอดกำลังมาก็ เป็นซะได้นอนนำเมียเนี่ย
หุ่นน่ะ
นอนอยู่หุ่นอยู่ บ่นอนนำเมียเฮีย
บ่
หาเฮือน
เฮือนใหม่
มีเฮือนก่อนนี่หาเฮือนมาก่อน เออหาเฮือนมาก่อนก็ได้หาเฮือนจักหน่อยก็ได้ปลุกเลยเนาะมีไผได้มาน่ะ
แม่มิด
มีแต่แม่มิดแฮะ
เฮ้นี่
โอ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปไปไปจักหน่อยจังมาเอารถเข้าห่มอ่ะเนาะดีใจเด้บ่าวนูนเอาลูก ติ๊กออกไปอันหยังบ้านนู่นน่ะ ออกไปซื้อบัตร เอ้าอัน ก็ได้ว่าไอ้น้ำเติมเฮือนวังเอาบ่แม่นไอ้กี่แก้วเนาะอันนั่นที่น่ะแล้วเราเติมรายเดือนให้น่ะอันฮอดเดือนแล้วนี่
หมดเลย
หมดแล้ว เออสบายดีแม่เอออีแม่ออกมาเมื่อใด
เฮามาเมื่อคืนเนี่ย
มาเมื่อคืนนี้มานำไผ
มานำอีติง
มานำอีคิงน่ะบ่นู่นว่ามีแต่แม่มาเฮาคิงอยู่ไส
ขึ้นไปใช้แหวพุ่น
น่ะให้ว่าอันออกมานำเฮาคิงเฮาคิงกลับคืนเมื่อแล้ว
คิงก็กลับขึ้นมา
นู่นเมื่อคืนนี้เฮาคิงก็ออกมาบ่เห็นน่ะว่าบ่เข้าเรื่องกันแล้วเฮาเนี่ย <laughs> เอออีแม่กินข้าวแล้วบ่
แม่กินข้าว
เออหากันกินข้าวกับหยัง
ก็กินชีเนี่ยลูกไปซื้อเอา
เออบ่าวนู่นกะหาลูกเพิ่นเลาะไปเลาะมา ดีใจเด้บ่าวนุ่นเอาลูกแล้วเนาะเบิ่งเด้อทุกคนบ่าวนุ่นก็ฮักลูกคือกันได้บ่าวนุ่นก็รักลูกเหมือนกันโอเคแล้วติ๊กออกไปบ้านแต่เช้าหุ่น
ที่เช้าพุ่น
เราแม่ออกมาเราเมื่อใดแม่อีเข้าไปป้านะ
อ๋อแม่ไปป้าพุ่นเลย
บ่ไปเฮือนเนาะ
บ่ไป
อันนี่จักหน่อยอันเขาอีมาอันแหกสุดเขาอีอันตัดเครื่องนุ่งฮะเครื่องนุ่งแล้วก็บัดนั้นแล้วก็เกียมไปบุญกองเขา
เจียมของเขา
ไปบุญกองเขาแวบปีไก่นะ
ไปไก่
หาไปเด้อ คันเขาไปป่าหุ่นก้อนเราเข้ามาซอกหาบ่เห็นเราบ่ได้ไปก็ อยู่นี่หาเด้อ
อยู่ท่านี้แหละ
อยู่ท่านี้เลย มื้อสวยแล้วก็หากันต้มปลาดุกกินเด้อลูกเอาปลาดุกมาก็เด้อ เขาอันเบาเอ็กเด้
บ่าวเอกพูน
เบาเอ็กเบาเอ็กเบาวัดยังอยู่พุ่นอยู่
อยู่พุ่น
แล้วอันพ่อบุญไทยเขา
อยู่บนไทยอยู่หัน
อยู่อันเฮิงหันอัน
อยู่ที่เทิง
อยู่บ้านเฮิงหันเนาะ โอ้ มาแล้วมาแล้วถ้าเบิ่งทุกคนถ้าเบิ่งเขาอีเอาลูกนำกันแนวใด อีมาแล้วลูกได้ขี่รถเนาะ <laughs> พ่อนุ่นหาอันหาลูกขี่รถเลย มาเลย ติ๊กดีใจบ่อัน บ่าวนุ่นเอาลูกซอยน่ะ ดีใจบ่ มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยฮอน
เออ
ไปช่วยฮอน
เฮ็ดซะได้เอาลูกขึ้นบัดนี้น่ะ เฮ็ดซะได้เอาลูกขึ้นบัดนี้น่ะ เออเอาใกล้ไปหันมาติ บ่ดินเลย นี่ครับหาขึ้นก็เอาเสื้อเอาหยังมาห่องฮะก็ บอกเมียได้ว่าเมียผัวเอาลูกให้
มื้อแลงเพิ่นช่วยลิ้นไหม
เอ้ยมื้อสวยลิ้นไหมเนาะ เอ้ย สะได้อันออกไปบ้านได้หยังเด้
ในที่หัน
ได้หัน อุ้ย เอ้ยติ๊กอันติ๊กออกไปแต่เช้าหุ่น
ไปช่วยเนี่ย
เอ้ย เอ้ยนกขี่รถมาเอ๊ะอันนั้นคือสาวติ๊กกะดอ ขี่รถมาอีจอดอันหาสมาพอดีไอ้น้อยตักแดดไหลเด้ เอ้ยนกก็โฮบมายุมายะมามีล้านน้อยมานำผู้หนึง นี่ มีหลานน้อยมานำแด่ มีลูก
หลาน ลูก
เอาลูกเอาหลานมานำ
เอาลูกเอาหลานมานำ
มาหาอ้ายบุญมี บ่แม่น บุญรอด
บุญรอด
มาเล่นนำอ้ายบุญรอด เน่ ติ๊ก อันติ๊กว่าอยากได้ปลาดุก เอ้ยนกซื้อมาให้แล้วก็ ซื้อมาแล้วแบ่งกันเด้อ สาวลีเขาอันนั้นเพิ่นกินนำกัน
กินนำกัน อีลี่แด่กับแม่
แม่อัน แม่เฮามี บ่าวนูน อันขัวแล้วก็แบ่งให้แม่เฒ่าแพทย์แด่ แล้วอัน
แม่เอื้อยบ่ได้ซื้อเอามา ยัง
โอ้ บ่ได้เอาแล้ว บ่ฮู้เด้ คือตอบว่ามีแล้ว เบิ่งเฮือนหน้าก่อนเนาะ แล้วอันสะดามื้อวานนี้บ่มีหามาติ มื้อคืนนี้ก็บ่มีหามา
เมื่อคืนแท้บ่มี
คันมีคนมาแล้วลักถ่ายรูปเอาเลยเด้อ แล้วอย่าจับโทรศัพท์ไป เอ้า เฮาขอถ่ายรูปแด่ อย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ เฮ็ดแบบนี้แล้วเขาจิบ่ให้ นี่มาแล้วก็แป๊บ ลักถ่ายเอาเลย ถ่ายรูปเป็นบ่
เป็น
เป็น คันบ่เป็น เอ้ยนกอีสอน
บ่เป็นเลย
บ่เป็น เอ้ยนกอีสอนเด้อ สอนถ่ายรูปไว้ ลีบ่ได้ออกไปบ้านนี่
อีลี่เขาก็อยู่ไปออกไปบ้านพี่กับพี่ น้องกำลังจะหามา ไปบอกนำแม่
ลีก็ออกไป ไปแล้วยังบ่มาเฮือนในสาวลีน่ะ
อีลี่เขาออกไป ไปชะมือชะมือ น้องบ่ได้ไปบ้านจักเทื่อ น้องกำลังไปมื้อนี้
สาวติ๊กจะให้ไปเนาะ
เงินหมดก็ไปเติมหั่น
หมดแล้ว หมดไวกะดอก
น้องไปป่าหุ้น น้องลงมาหมดแล้วไป น้องอยู่พักผ่อน 3 คืน อันนี้น้องไปไต่ปู
ที่ไปไต่ปู
น้องบ่อยู่
อันนี้ นี่ เอ้ยนกจิบอก ฟ้าวไปเฮือ จักหน่อยอีมีอันเจ้านายมาแล้วเฮิ่นอีมาเบิ่งแฮก อันเฮาแล้วเฮิ่นอีตัดเครื่องให้เฮาตัดชุด เฮ้ย โดย บึดหนึ่งเด้อ อู้ แม่ สงสัยแม่เฒ่าแพทย์เพิ่นแต่งหน้า อันเพิ่นจิมาเบิ่งนั่นเฮาแล้วเพิ่นอีอัน เอาเครื่องมาให้เฮาแด่ ກຽມໄປບຸນກອງເຂົ້າແບບປີກາຍນະ. ຄັນເຮົາເຂົ້າໄປປ່າພຸ້ນກ່ອນແລ້ວ ເຂົາມາບໍ່ເຫັນເຮົາ ບັດເຂົາໄປເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳເຂົາຊີ້ນະ.
ແມ່ນເອື້ອຍ.
ເອີ ຟ້າວໄປເຮືອເດີ ຟ້າວໄປເຮືອ ຫາເບິ່ງອັນເຂົາມາ ອັນເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ເຮັດເຄື່ອງກ່ອນ. ຈັກໜ້ອຍລະຈັ່ງໄປເຮັດເຄື່ອງ ແລ້ວກໍອັນໄປບຸນກອງເຂົ້າ ໄປບຸນກອງເຂົ້າເດືອນໜ້າ ຫາໄປບຸນກອງເຂົ້າ.
ເອື້ອຍນົກຢາສູບອະ ຄືນຳແມ່.
ເອີ
ແທ້ນ້ອງກໍບໍ່ມີຢາສູບ ອັນນີ້ເປັນຈ້າງເອົາ ເອື້ອຍອີມີຈ້າງນີ້ນະ. ບໍ່ປຸກ.
ມື້ໜ້າມື້ແລງຊິໄປເອົາຢາສູບ.
ນະ ຫົວວ່າອີໄປເອົາຢາສູບປຸກມາໃຫ້ເວີຍ.
ແຕ່ອັນແມ່ອັນໃສ່ຫັ້ນ.
ເອົາມາແລ້ວໃຫ້ເມຍເດີ ຢາສູບປຸກນະເດີ.
ຂ້ອຍບໍ່ມັກສູບ.
ບໍ່ມັກສູບຢາປຸກເລີຍ ເອົາມາໃຫ້ເມຍຊື່ໆ. ເອີ ກະຮັກເມຍຢູ່ເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ມັກສູບຢາເສັ້ນ ມັກແຕ່ຢາຊອງ.
ເອີ ຕົວເອງລະສູບຢາຊອງ ລະອີໄປເອົາອັນຢາປຸກມາໄວ້ໃຫ້ເມຍເອົາ.
ຢາຊອງກໍມັກສູບ ຢາເສັ້ນກໍສູບ ຢາຫັ້ນກໍສູບ ສູບບໍ່ເລືອກ ສູບເບິດ ຫຍັງກໍອົມ ຮີກໍກິນ.
ໂວ້ ກິນຮີ <laughs> ມີຫຍັງກິນອັນນັ້ນ?
ດິນກໍກິນ ມືກໍກິນ.
ເຮຍ ບໍ່ເລືອກສູບກໍສູບຢາບໍ່ປຸກ ໂອ້ ກໍສູບຢາຈາງ
ຈາງບໍ່ສູບ
ນາ
ຈາງບໍ່ສູບ.
ຫັ້ນວ່າ
ບັກປຸກປຸກ ບັກຊິບແຊບ ບັກລຶມລຳ ບັກຄືນຄືນ ໃຫ້ມັກສູບ.
<laughs> ຫັ້ນວ່າມັກອັນແບບໃດກໍສູບເບິດ ບໍ່ເລືອກ ເອີ ບໍ່ເລືອກກໍສູບຢາຈາງນຳ ໂອ້.
ເອົານ້ອງໄປບໍ່ດຶງຍ່ຽວບໍ່ດຶງມາ.
ພາມາລູກ.
ສາວຕິ່ງມີລູກເດ້ ລີຄືກັນ ອອກໄປກໍໄປບຶດດຽວແລ້ວກໍມາ ບໍ່ຕ້ອງໄປເລາະກິນເຫຼົ້ານຳເຂົາ ຢ້ານເຂົາລອຍມານອນນຳວັດເກົ່າເດີ. ອອກໄປໄດ້ເຄື່ອງແລ້ວກໍເຂົ້າມາ ອອກໄປໄດ້ເຄື່ອງແລ້ວກໍເຂົ້າມາ. ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ເຮົາກໍກິນເປັນຍາມເອົາ. ຍາມໃດເຮົາເອົາອອກໄປກໍໄປກິນ ເຮົາອອກໄປຍາມໃດກໍໄປກິນ ມັນບໍ່ດີ ແບບນັ້ນນະ. ເອີ ເຮົາກິນເປັນຍາມເອົາ.
ຄົນດີຄົນງາມເອົາ. ເຈົ້າເຕີມແລ້ວ
ເຕີມແລ້ວ
ເຂົ້າແລ້ວ.
ຄິດວ່າອັນເຂົານ້ອງມຸກກໍອີອອກມານຳວະນີ້ ບໍ່ອອກມາເສີຍ. ນີ້ຄັນເຂົາມາແລ້ວໃຫ້ອັນບອກເຂົາເດີວ່າໃຫ້ຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ແລ້ວເຈົ້ານາຍເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ ແລ້ວກໍບັດນັ້ນແລ້ວກໍກຽມໄປບຸນກອງເຂົ້າຊີ້ເດີ. ໄປບຸນກອງເຂົ້າ ໄປຟ້ອນໂຍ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 .
ເຮັດໂຍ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 ຢູ່ພຸ້ນ.
<laughs> ຊັ້ນເດີ ດຽວອັນຫາ FC ໄປເບິ່ງອັນແມ່ເຖົ້າແພດແຕ່ງໜ້າ ບ່າວນູນວ່າໜ້າແດງຈຶ່ງຄຶ່ງຢູ່ນີ້ ໄປເບິ່ງລາວແຕ່ງໜ້າກັນເດີ. ປ້າຍ ໄອ້ນ້ອຍ ເບິ່ງເອີຍ ນ້ອງຍ່າງກ່ອນ. ກິ້ວ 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 ພາກັນຫົດອັນນີ້ໃຫ້ວັດ ວັດ ເທີ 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 ພາກັນຫົດນະກໍ ເອີຍ ແມ່ທະວີນັ່ງຕາກແດດ. ເນາະ ຮັງນົກນະ ຫຼົ່ນມາອີກແລ້ວ. ນີ້ແມ່ນຮັງນີ້ແຕ່ແຮທຸກຄົນ ເສືອນົກຫ່ວງຢູ່. ເດ ໄຂ່ລະອອກແລ້ວເນາະ ນີ້ ຕົວນັ້ນຫັ້ນເນາະ ເຫິງຫັ້ນ ອັນຕອນອ້າຍກີແກ້ວມາແມ່ນຢູ່ຫັ້ນຫຼົ່ນ ຮັງນີ້ນີ້ບໍ່ຫຼົ່ນເນາະ. ເອະ ມັນແມ່ນລົມຫຼືວ່າສະໃດ ຄືວ່າຫຼົ່ນ ສາມສີ່ຮັງໄດ້ອ້ອມແອ້ມຢູ່ຫັ້ນ. ແມ່ທະມີກະ ສົບແດງໄປລອຍຢູ່ກໍ. ປາດໂທ ໂທ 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 ໂທ. ເຂົາເອົາໄວ້ຫາຂີ້ສົບ ເຈົ້າເອົາມາຫາໜ້າ. ນະ ລູກຫຼານເພິ່ນກໍໄດ້ ຈະເອົາແວ່ນໃຫ້ລາວແຍງກັນ.
<laughs> ງາມບໍ່? ນີ້ ບໍ່ງາມແລ້ວລ້າງອອກນີ້ນະ ທາແປ້ງ ທາແປ້ງເອົາ. ອັນນີ້ແມ່ນອັນລິບຕິກ ທາປາກ. ອັນເສື້ອທາປາກ ບໍ່ແມ່ນທາໜ້າ ທາໜ້າບໍ່ໄດ້ເດີ. ກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວ. ເບິ່ງຕົວເອງເດ້ວ່າ. <laughs> ເອົາໄວ້ເນາະ. ມັດຫົ່ມບໍ່? ຍັງມັດຫົ່ມຢູ່ແນ່ນີ້. ປາໂທ້ ເພິ່ນເຮັດແຈ່ວໄວ້ເຮຍ.
ເຜັດ
ເຜັດ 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 ເຜັດ. ອາບນ້ຳໄປ ໄປອາບນ້ຳໄປ ໄປອາບນ້ຳ.
ອາບແລ້ວ.
ບໍ່ ບໍ່ອາບເພື່ອເໝັນ. ໄປ ໄປລຸກຫາອາບໄປ ໄປລຸກຫາອາບນ້ຳໄປ. ເອີ ບໍ່ໜາວ ແດດຮ້ອນ ຮ້ອນ ໜາວ ເອີ ບໍ່ໜາວ. ໄປລຸກອາບໄປ ໄປ ໄປລຸກອາບຫາໄປ ອາບນຳກັນໄປ ໄປ ໄປ. ຄັນ. ອາບນ້ຳບໍ່ຄ້ານ? ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່. ເອີ ບໍ່ອາບລຸກກະໄປພຸ້ນກ່ອນເດີນະເດີ. ບັດຢາກອາບແລ້ວກໍໄປອາບ ອາບນ້ຳແດ່ ບໍ່ອາບແລ້ວມັນເໝັນ. ເອີ ນີ້ ອາບນ້ຳແລ້ວຈະໄດ້ໄປບຸນ ໄປບຸນແບບປີກາຍນະ ໄປບຸນກອງເຂົ້າ. ໝໍອີຮອດບຸນແລ້ວ ອາບນ້ຳແດ່ ອາບນ້ຳຫອມໆ ມັນໄດ້ໄປທ່ຽວບຸນ ໄປຫຼິ້ນບຸນ. <laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າແພດ.
<laughs> ເບິ່ງສົມພໍບ່າວນຸ່ນ ເບິ່ງໜ້າແດງໆເລີຍ. ງາມບໍ່ນຸ່ນ? ບໍ່ງາມ. ບ່າວຄູນຍັງຢູ່ນີ້ນີ້.
ເອີ ຍັງ.
ແລ້ວອັນບ່າວຄູນຫຼັບເນາະ.
ຫຼັບ.
ບອກກັນເດີ ຄັນພໍ່ບຸນໄທອອກມາກໍບອກພໍ່ບຸນໄທແດ່ວ່າເຮົາຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ແລ້ວເຈົ້ານາຍເຂົາອີມາ ມາແລ້ວມາເບິ່ງ ເຮົາຈະໄດ້ເອົາລາຍຊື່ເຮົາໄປອັນເຮັດນັ້ນ ໄປບຸນກອງເຂົ້າ ເຮົາຈະໄດ້ໄປບຸນກອງເຂົ້າຊີ້ເດີ.
ໂດຍ. ຈັກມື້ກໍເອີຍ?
ອີກຕື່ມຫຼາຍມື້ຢູ່ ເຂົາມາແລ້ວກໍບອກເຂົາຢູ່ນີ້ຫະເດີ.
ໂດຍ.
ບອກເຂົາຢູ່ນີ້ຫະ ແລ້ວກໍຄັນວ່າເຂົາມາແລ້ວກໍໃຫ້ໂທຫາແມ່ນົກໂລດເດີ.
ໂດຍ.
ໂທຫາແມ່ນົກ ແມ່ນົກຈີເຂົ້າມາຫາ.
ບໍ່ເຫັນກໍເຫັນບໍ່ ເຫັນມາທີ່ມັນ ອັນ ນ້ອງໄປຊື້ບັດຫັ້ນ ເຫັນເຂົາຖາມ ເຂົາໜີແລ້ວ. ນຳໄປບໍ່ຮອດພຸ້ນບໍ່ຫັນ.
ມາບໍ່ມາແວ່ລູກຊ່ຳເນາະ. ເບິ່ງຄັນວ່າເຂົາມາແລ້ວກໍໃຫ້ບອກແມ່ນົກ ອັນ ໂທບອກແມ່ນົກ ແม่ນົກຊິເຂົ້າມາເบิ่ງມາຫາ ເບິ່ງເອົາຫຍັງໃຫ້ ເຄື່ອງກໍບອກໃຫ້ເຂົາຊອກເອົາເລີຍເດີ.
ໂດຍ.
ຂົນເອົາເລີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຄື່ອງເຂົາເອົາມາໄວ້ໃຫ້ເຮົານີ້ ໄອ້ນຳເອົາມາໄວ້ໃຫ້ເຮົາ ເລືອກເອົາເຮົາຫັ້ນ. ນູນກະບໍ່ມີອັນນຸ່ງກະຊອກເອົາ ຢາກໄດ້ອັນນຸ່ງ ນຸ່ງອັນຊອກເອົາເສື້ອແຂນຍາວ ໂສ້ງຂາຍາວນຸ່ງແດ່ ມັນໜາວ.
ມັນໜາວ.
ມັນໜາວ ແລ້ວກໍເອົາເຄື່ອງນຸ່ງຊະ. ໄດ້ເງິນຫຼາຍບໍ່ ໄປງານມັນນະ?
ກໍໝົດແດ່.
ໝົດແລ້ວ.
ຊື້ບັດ
ເບິດໄວກະດອກ.
ຊື້ບັດຊື້ຂອງກິນໝົດ.
ເອີຍ ນົກເອົາປາດຸກມັນກໍ
ປາດຸກ.
ພາກັນຂົ້ວກິນນຳກັນເດີ. ຂົ້ວແລ້ວກໍເບິ່ງແມ່ເຖົ້າແພດແດ່ ແບ່ງໃຫ້ແມ່ເຖົ້າແພດກິນແດ່ເດີ.
ປີນີ້ເຂົາບອກໄປງານມັນບໍ່ໄປລະ ເມື່ອຍລະ.
ເມື່ອຍກໍເຊົາເມື່ອຍ ພັກຜ່ອນກ່ອນ ພັກຜ່ອນໃຫ້ມີເຫື່ອມີແຮງ ແລ້ວກໍຄັນວ່າມີຜູ້ຈ້າງມາແລ້ວຢາກໄດ້ເງິນແລ້ວກໍໄປ.
ໄປ.
ໄປແລ້ວກໍກັບມານອນເຮືອນເຮົານີ້.
ນອນຄືເກົ່ານີ້.
ໄປແລ້ວກໍກັບມານອນເຮືອນ. <laughs> ແມ່ເຖົ້າແພດກໍໄດ້. ເອົາ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວຄລິບນີ້ສາວນົກກໍຈະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບກັນພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສະເພາະຄລິບນີ້ສາວນົກຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີເດ້ບ່າວນູນ.
ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ໂອເຄ.
ຂອບໃຈ FC ຜູ້ມີນ້ຳໃຈແບ່ງປັນ ເໝືອນຟ້າບັນດານໃຫ້ສ້າງລາຍການນີ້ມາ ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກ ຄົນຈົນ ຫຼືຄົນດ້ອຍກວ່າ ດ້ວຍແຮງສັດທາ ບຸນນຳພາໄດ້ມາຮ່ວມທາງ.